ทุกคนใครบ้างที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ถ่ายไม่สุดท้องอืดง่ายถ่ายไม่เป็นเวลา วันนี้ออกมีตัวช่วยเลิศๆมาฝากกันตัวนี้เลยจ้า นี่เลย Holista นั่นเองค่ะ ตัวนี้เขาคือ Super Probiotic Premium Detox ที่มีจุลินทรีย์ตัวดีนะทุกคน ซึ่งจะเข้ามาช่วยในการปรับสมดุลให้กับลำไส้ของเรา และยังมีพรีไบโอติกจ้า ซึ่งตัวนี้นะจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีภายในลำไส้ของเรา ยังไม่พอจ้าตัวนี้นางยังพ่วงงานวิจัยจาก USA มาการันตีคุณภาพด้วยกันทั้งหมด 24 ฉบับ และที่ทำให้ออกมั่นใจมากนะทุกคนเพราะอะไรรู้ไหม ที่ออกเลือกทานตัวนี้เพราะว่าคุณหมอเขายังแนะนำให้เราทานเพราะตัวนี้คือดีจริง หลังจากออกลองทานไม่ต้องพูดถึงทุกคนคือรักมากรสชาติของนางคืออร่อยจริง รสชาติคือเลิศจริง ยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะผลลัพธ์คือเลิศที่สุดทุกคน ส่วนวิธีดื่มง่ายมากก่อนนอนก็ชงกับน้ำ1แก้ว คนจนละลายแล้วดื่มได้เลย ดื่มง่ายมากอร่อยสุดๆ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้อ้วนดื่มแก้วเดียวแค่นี้นะ ตอนเช้าตื่นมาถ่ายฟินสุดๆ โล่งสบายท้อง ถ่ายรอบเดียวจบไม่ปวดบิดจ้า เพราะตัวนี้เขาไม่มีส่วนผสมของยาระบาย ไม่ทำให้ลำไส้ของเราขี้เกียจ ดื่มเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก1แก้วจบ ส่วนวันไหนที่อ๋อไม่ได้กินอ๋อก็ยังขับถ่ายได้ตามปกติคือดีงามสุดๆ แต่ว่าความดีงามของ Holista ไม่ได้จบเท่านี้นะทุกคน เพราะตัวนี้นางยังมีสารสกัดที่ช่วยในการดีท็อกเลือดแล้วก็ตับได้ภายในขั้นตอนเดียว พอเรากินต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างอ๋ออะคือตอนเช้าเรารู้สึกได้เลยนะ ว่าเราตื่นมามันสดชื่นมัน fresh มากๆ เบาตัวคือรู้สึกว่าแบบมันรู้สึกสบายตัวจริงๆนะ ที่สำคัญผิวของอ๋อมันใสขึ้นด้วยนะ และที่เด็ดกว่านั้นตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1จ้า เอาจริงทุกคนโปรโมชั่นนี้เลิศมากเลยนะ ของดีโปรเลิศแบบนี้ใครที่สนใจอยากลองทัก inbox เข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะ มันดีจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทานกันรับประกันได้เลยว่าใครได้ลองนะต้องติดใจ ใครสนใจรีบทัก inbox มาตอนนี้ได้เลยนะ ด่วนเลยนะคะ ก่อนที่โปรโมชั่นดีๆเลิศๆแบบนี้จะหมดรีบเลยนะ